สวัสดีค่ะวันนี้มาแล้วนะ มากับตัวนี้ค่ะ ตัว Repair Repair Cream เนี่ย มันเป็นอะไร คือต้องขอบคุณร้านนานา คือเราตัดสินใจที่จะเอาครีมตัวนี้ลงที่ร้าน เพราะเหตุผลหนึ่งคือด้วยความที่ว่าหนึ่งคือมันเย็นในเวลาที่เราทานนะคะ แล้วก็น่ารักมากๆราคงราคามาให้หมด แล้วก็ได้แถมไอ้ตัวนี้มาให้ ตัวนี้อ่าชื่อ บายอะไรเนี่ยนะ Bye Bye Botox Bye Bye Panda Eye Cream เดี๋ยวไงเดี๋ยวเรามารีวิวให้ดูแล้วกันนะคะสำหรับตัวนี้นะ ส่วนตัว Repair Repair ตัวนี้เนี่ยมีส่วนผสมกับตัววิตามิน E วิตามิน บี สาม วิตามิน ซี อะโลเวล่า แล้วก็มีผงทองคำด้วย แล้วก็มีในส่วนของคาเวียเอ็กซ่านะคะ ตัวนี้เนี่ยมันจะเหมาะสำหรับคนที่โดนเครื่องสำอางมาเยอะๆอะไรเงี้ยแบบว่าโดนอะไรมาแรงๆอะค่ะ ตัวนี้ก็จะเหมาะ แต่ทีนี้ว่า ตัวนี้เนี่ยแม่ค้าเคยลองไปแล้วนะคะ ก็โอเคหน้าตึงและเรียบดีนะคะ เอาเป็นว่าสำหรับตัวนี้เนี่ยใครที่แพ้อะไรเงี้ย ราคา ราคาขายอยู่ที่ เดี๋ยวนะแป๊บนึงหาก่อน พอดีว่า อ่าโอเค ราคาตัวนี้ ยี่สิบ กรัมนะคะ จะอยู่ที่ สี่ร้อยห้าสิบ บาทนะ คุ้มนะคะ เขาบอกว่าคุ้ม คือสำหรับคนที่โดนอะไรมาแรงๆ หรือว่าอะไรอย่างเงี้ย ตัวนี้ก็จะเป็นตัวสตาร์ทที่ดีสำหรับคนที่เอ่อไม่เคยแบบ ไม่เคยแบบได้รักษาหน้าตัวเองสักเท่าไหร่อะไรอย่างงี้ใช่ไหมอืม แล้วก็ต่อไป เดี๋ยวตัวนี้เดี๋ยวเราจะมารีวิวให้อีกสักหนึ่งรอบนะคะ ว่ามันจะเป็นยังไงเนาะ โอเคนะคะสำหรับวันนี้ก็ไม่มีแล้ว บ๊ายบาย จะมาบอกตัวนี้ มีของเข้าแล้วนะคะ เดี๋ยวเราลงรีวิวให้ดูว่ามันมีอะไรบ้างนะจ๊ะ โอเคค่ะ บ๊ายบาย